ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณนะคะ อยู่ที่บางปูค่ะ เราอยู่หน้าพระที่นั่งสังสรรเพชรปราสาทนะคะ เป็นพระที่นั่งสรรเพชรปราสาทจำลอง อันนี้เป็นน่าจะเป็นจินตนาการของผู้สร้างนะคะที่ ที่จะ รังสรรค์ ภาพของพระที่นั่งสรรเพชรซึ่งอยู่ในสมัยอยุธยา คงคนยุคนี้คงไม่มีใครได้เห็นพระที่นั่งจริงอะนะคะ เพราะว่าโดน ทำลายแล้วก็ ถูกเผาในช่วงสงคราม อันนี้เป็นภายในของพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะคะ พอดีว่าเขาห้ามถ่ายภายในเราก็คือตรงหน้าบันตรงนี้ก็คือสามารถถ่ายได้ เป็นจุดที่เขาใช้ถ่ายภาพยนตร์กันนะคะ สวยนะคะตรงนี้
เมืองโบราณแห่งนี้มีพื้นที่ใหญ่โตมากครับกว่า แปดร้อย ไร่ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก เริ่มต้นสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก หรือประมาณ หกสิบ ปีที่แล้ว โดยนายเล็กวิริยพันธ์ เปิดบริการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า มีพื้นที่ให้ชมทุกภาคของประเทศไทย โดยแบ่งเป็น สี่ ภาคของประเทศไทยนั่นเอง ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ ตลาดโบราณ ศาลาพระอรหันต์ เขาพระสุเมรุ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นต้น
ตรงนี้นะคะทางรถรางก็ให้เราแวะ สิบห้า นาทีในโซนของ ภาคเหนือเป็นการเป็นอยู่ของ คนภาคเหนือแล้วก็เจาะจังหวัดเขาบอกว่าแวะจังหวัดเชียงรายนะคะเดี๋ยวเราไป เราไปเดินดูของ ขาย ก็น่าจะเป็นพวกศิลปะ ของกินของใช้เสื้อผ้าของทางภาคเหนือแล้วก็เชียงราย สาธิตการทอ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนเรือนของชาวบ้านทางภาคเหนือนะคะเดี๋ยวลองไปดูบนเรือนกันเขาน่าจะให้เข้าเนาะ เข้าได้ไหมดื่มน้ำ หืม แต่ไม่มีที่ล้างเท้านะอ๋อมีที่ล้างเท้ามีโอ่ง ก็เหมือนบ้านนะคะ เออนะมันจะเป็นทรงแบบสอบๆเข้าเนอะไม่ได้ตรงแล้วก็มีเรื่องกาแลเพราะตรงนี้ค่ะ กาแล
นี่ก็เป็นวิหารวัดเชียงของจังหวัดเชียงราย เจดีย์เจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่
ตรงนี้เป็นจุด สุดท้ายที่ทางรถเอ่อ รถรางจะมาแวะก็คือเราเรียกว่าศาลาพระอรหันต์นะคะ เป็น เหมือนกับเอ่อ ศาลาพระอรหันต์นะคะสวยมากเลยศิลปะ เหมือนกับไทยผสมออกพม่าทางพม่าอะไรอย่างนี้ปะ
ศาลาพระอรหันต์เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งเป็นของนิกายมหายานซึ่งผู้คนนับถือเป็นจำนวนมากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอธิบายว่าพระอรหันต์จำนวนห้าร้อยรูปเมื่อชาติกำเนิดที่ต่างกันก็สามารถเป็นพระอรหันต์และนิพพานได้เช่นกัน ที่เห็นนี้ก็คือพุทธมหาวิหารวชิรธรรม
ตรงนี้เป็นพระแม่ธรณีและท่านท่านเทพภาคีนะคะ เทพนาคีค่ะขอโทษอยู่รวมกันนะคะ สวยงามเลยค่ะ คล้ายๆกัน ตรงจุดนี้นะคะเป็น วิหารที่เรียกว่าพุทธาม พุทธมหาวิหารวชิรธรรมพุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาลนะคะ จากประวัติเนี่ยเริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เองนะคะ แล้วก็ ค่อยๆสร้างมาจนเสร็จ สำเร็จทุกสิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งไม่กี่ปีมานี้ค่ะที่จัดแสดงโชว์จริงๆตรงนี้เนี่ย เขา สร้างมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะภายในอาคารตรงนี้เนี่ยจะ เป็นการรวมของพระพุทธเจ้า ในอดีตทุกๆพระองค์ก่อนถึงก่อนถึงพุทธโคดมองค์ปัจจุบันนะคะ ซึ่ง มีทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์ สวยงามแล้วก็มีความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ อลังการ ดีใจจังเลยค่ะที่ได้มาดูเลยดูในจุดนี้นะคะ ค่ะตรงนี้เป็นจุดที่สิ้นสุดของ เอ่อจำนวนของพระพุทธเจ้าในอดีตแล้วก็องค์ในปัจจุบันนี่คือองค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ มีพระนามว่าพระโคตโมพุทโธก็คือพระพุทธเจ้า ในองค์ปัจจุบันในประวัติเขียนว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะนะคะทรงมีพระวรากายสูงสิบแปดศอก ทรงเป็นผู้เชิดชูศากยวงศ์ค่ะทรงตรัสรู้ธรรมทั้งปวง โดดเด่นกว่าชนทั้งปวงทรงประทานความสุขให้แก่สัตว์โลกพระองค์ตรัสรู้ทั้ง ตรัสรู้ธรรมทั้งปวงทรงประกอบด้วยบุญทรงมีพระบารมีอันสูงสุด ทรงเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ โปรดประทานความสวัสดีและความไม่มีโรคแก่พวกข้าพระเจ้าเถิด อาคารนี้เป็นอาอาคารจำลองของส่วนของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทที่ของจริงอยู่ที่ในพระบรมมหาราชวังนะคะที่ที่กรุงเทพมหานครจำลองได้ขนาดขนาดน่าจะใกล้เคียงของจริงเลยนะคะ สวยมาก การจัดด้านหน้า การจัดด้านหน้าในกลุ่มของงานงานสวนก็คล้ายๆในใน พระบรมพระบรมมหาราชวัง ที่แถวสนามหลวงเนาะ บริเวณนี้นะคะเรียกว่า อาคารนี้เรียกว่าเรือนต้นค่ะ เรือนต้นหรือพระตำหนักเรือนต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ภายในพระราชวังดุสิตนะคะ มีลักษณะเป็นเรือนหมู่ประกอบด้วยเรือนนอนเรือนรับแขกเรือนครัว มีชานนอกปูเล่นปูแล่นถึงกันโดยตลอด จำลองศาลหลักเมืองนะคะ ข้างบนจะมีท้าวกูเวระ อ่าเรามาถึงมณฑปพระพุทธบาทสระบุรีนะคะ มณฑปพระพุทธบาทที่สระบุรีเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบอยุธยา เป็นมณฑปทรงสูงนะคะ สร้างคร่อมรอยพระพุทธบาทซึ่งอยู่บนยอดเขา ของก็เรียกว่าเขาพระพุทธบาทอยู่จังหวัดสระบุรี เป็นมณฑปที่ พระพุทธบาทที่เป็นสถานที่จาริกแสวงบุญที่สำคัญในสมัยอยุธยาเป็นต้นมานะคะ อันนี้เรามองจาก ตรงมณฑปพระพุทธบาทนะคะวัดพระพุทธบาทจะเห็นมุมสูงของที่ เมืองโบราณแห่งนี้นะคะ ตรงนั้นจะมีเป็น ตรงนั้นจะมีเป็นปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ ปราสาทหินพนมรุ้ง พาหนะวันนี้นะคะ เราจะบอกว่า
ตรงนี้เป็นที่จำลองของเขาพระสุเมรุ เป็นความเชื่อของคนไทยในอดีตว่า เขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ลอยอยู่เหนือน้ำ โดยมีปลาอานนท์หนุนอยู่ ส่วนชั้นบนสุดพระอินทร์เป็นผู้ปกครอง
พิพิธภัณฑ์ผีค่ะ ไปดูกัน ผีอะไรที่น่ากลัวที่สุดทายสิ ผีอะไร
ผีผีไม่รักน้องแล้ว
<laughs> มูลเหตุแห่งความกลัว เมื่อท่านเดินหลงไปในป่า คงเพราะความรู้สึกกลัว เหมือนความกลัว
ถ้าพูดว่าแห่แล้วหนูโกรธพ่อ เพื่ออะไรกระสือเหรอ
ผียา
ถ้าท่านใดชอบคลิปของเรา โปรดกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราจะสร้างสรรค์คลิปดีๆน่าสนใจให้ท่านได้ชมขอบคุณครับ